สวัสดีค่ะ ก็มาพูดเรื่อง เอ่อรู้ทันจิตตน การฝึกปฏิบัติการรู้ทันจิตตนในขณะที่เราใช้ชีวิตปกติกับการงานหรือว่า เอ่อ ทำอะไรต่างๆทุกวันทุกวินาที การรู้ทันจิตตนเป็นยังไง คือการรู้ทันเวลาเราทำงานเนี่ย หรือเราอยู่บ้านเราทำอะไร ถ้าเกิดว่า เอ่อ เรารู้สึกมันจะ เอ่อ ส่งจิตออกข้างนอก ส่งจิตออกข้างนอกไปคิดเรื่องอื่นๆ ไปคิดเรื่องอื่นๆที่ไม่มีประโยชน์ แล้วก็ดึงกลับมาให้อยู่ที่เดิม คือให้ใจเราอยู่กับ การทำงาน ไม่ ไม่ส่งจิตออกข้างนอก ก็คือเหมือนว่าเราไม่ส่งจิตออกไปคิด แล้วก็ฟุ้งซ่านกับสิ่งที่มากระทบรอบข้าง เราต้องฝึกด้วยตัวเรา ตัวเราก่อนหัดฝึกว่าเป็นยังไงนะคะ ว่าเราอะขณะนี้เรา เราคิดยังไง เราส่งจิตออกข้างนอก การส่งจิตออกข้างนอกคือ เอ่อ เราจะไปจดจำสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบทั้ง เอ่อ ทางหู ตา จมูก นะคะ ก็คือ เอ่อ เราได้กลิ่น เราเห็นนะคะ เราเห็น เรารับรู้อย่างเงี้ย เอ่อ ก็คือการส่งจิตออกข้างนอก เมื่อเราเห็น เรารู้ เราเจอสิ่งต่างๆ เราก็จะเก็บสิ่งเหล่านั้นมา อ่า คิด อันนั้นคือการส่งจิต การส่งจิตแบบเนี้ย เราต้องดึง ดึงความคิดเราอะกลับมาอยู่ณจุดเดิมคือปัจจุบันณตัวเรา เพราะว่าถ้า ถ้าเราไปคิดแล้ว เอ่อ ไปปรุงแต่งกับสิ่งที่เราได้ยิน เรารับรู้นะคะ มันก็จะทำให้เรา เอ่อ เริ่มสะสม สะสมแบบ อ่า ความเครียดทีละนิด ทีละนิด ดังนั้นการฝึกจิตตนไม่ให้ส่งออกหรือไม่ให้ไปเก็บสิ่งต่างๆมา เรา เอ่อ คือเรารู้เห็นแล้วเรา เอ่อ ตัดเลย เมื่อเรารู้สึกว่า เออ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ เราตัดออกไป อ่า อันนี้มันไม่ใช่ เดี๋ยวมันก็จะเข้ามากระทบอีก ไม่ใช่เราก็ตัดออกไป เดี๋ยวมันก็จะเข้ามากระทบอีก มันไม่ใช่เราก็ตัดออกไป นั่นก็คือการฝึกที่ตัวเรา ไม่ได้ ไม่ได้ไปฝึกที่คนอื่น ฝึกที่ตัวเรานะคะ แล้วการ เอ่อ ใช้ชีวิตอยู่กับการ เอ่อ เอาธรรมะ เอาธรรมะมา มาฝึกที่ตัวเรา เราฝึกที่ตัวเรา เราจะใช้ธรรมะคู่กับการทำงาน การใช้ชีวิตประจำวันของเรา นะคะ มันจะ มันจะ เอ่อ ช่วยให้เรา เอ่อ เห็นในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นแล้วใจเราเนี่ยมันจะไม่ไม่ไม่ไปเล่าร้อนกับสิ่งต่างๆแม้กระทั่งการทำงานนะคะการทำงานหรือสิ่งต่างๆเนี่ย เอ่อบางทีน่ะ เอ่อเมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนก็คือเอ่อเมื่อก่อนจะเป็นคนที่ เอ่อเมื่อจะทำอะไรนี่จะใจร้อนใช่ไหมจะใจร้อนแล้วก็ จะจะอยากให้มันได้ดังใจตัวเองประมาณนี้เนาะแล้วพอฝึกไปฝึกมาเนี่ย ไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยมันจะเป็นความใจเย็นเราจะ คล้ายๆว่าเราใช้ชีวิตอยู่อ่า อ่าไม่ให้อ่ามันหนักไปหรือเบาไปเราจะ balance ชีวิตให้อยู่ณตรงกลางแล้วเราจะค่อยๆใช้ชีวิตค่อยๆก้าวไปก้าวไปแล้วมันจะเกิดความ อ่าร่มเย็นคือมันเย็นที่ใจเรามันจะแผ่ออกให้คนรู้คนเห็นเลย ว่ามันมันจะเป็น บอกไม่ถูกคือที่ฝึกมามัน เหมือนว่ามันเห็นอะไรที่ไม่ใช่แล้วมันตัดออกทันที ตัดออกจุดปุ๊ดจุดปุ๊ดแบบเออเอาเฉพาะสิ่งที่ใช่และดีงามนะคะแต่การ การการ ฝึกเราอะ เราอะจะต้องไตร่ตรองในขณะเหตุการณ์ที่เข้ามากระทบถ้าสิ่งไม่ดีเราตัดแต่ถ้าสิ่งไหนที่ที่ดีแล้วมีประโยชน์เราเก็บมา มาศึกษา อ่า กับตัวเราว่าเอาไว้ใช้กับชีวิตเรานะคะไม่ใช่ว่าการส่งจิตออกนอกเนี่ยมันไม่ดีมันมีทั้งดีทั้งไม่ดีอ่าที่ไม่ดีก็คือคุณคุณรู้คุณสัมผัสคุณได้ยินคุณเอ่อเห็นอย่างเงี้ยควรจะเก็บมาเครียดและให้มันเครียดกับตัวเองนั่นคือเป็นพลัง ลบที่จะทำให้คุณอะ ปวดหัวแล้วก็เกิดความเครียดแต่ถ้าพลังบวกก็คือเราจะ พิจารณาดูว่าสิ่งสิ่งที่ ที่เรา ที่ที่เราไอ ส่งจิตออกไปเป็นยังไงมันมีส่วนดีส่วนเสียไหมอย่างเงี้ยถ้าเราฝึก อยู่เป็นประจำเนี่ยเราจะสามารถแยกทุกอย่างออกเลย แล้วเราจะเอาเอาสิ่งดีๆมาไว้แต่เราจะตัดสิ่งไม่ดีออกไปก็คือเราหยุด หยุดค่ะก็ลองลองฟังดูนะคะเป็นคลิปแรกที่ทำนะคะ การส่งจิตออกข้างนอก รู้ทันจิตตนนะคะสวัสดี